หัวเราะให้ดีกว่าเดิม โอเค ทั้งหมด ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดไว้ค่ะ อ้าวยังไม่ครบ ยังไม่ครบ 860 มาเพิ่มแล้วค่ะ
แถวไหมใครไม่มีแถวเนี่ย
โอ้ยขอบคุณครูสอบตกค่ะ ขาดไปอีก 20 คน
กระเป๋าออกมาด้านข้าง เอากระเป๋าออกด้านข้าง เออ
เอาดูสิคะวันนี้คุณครูมีหลายอาชีพ ดูคุณครูมีหลายอาชีพเลย
แถวตัวเอง ใครไม่มีแถวตัว
อันนี้ใครคะ คุณครูพลอยตอนนี้กำลังมีอาชีพอะไรคะ นักเรียน ต่อไปที่จะถ่ายรูปถ่ายรูปใครคะ คุณครูอาร์มคุณครูอาร์มตอนนี้มีอาชีพเป็นอะไรคะ นักเรียน อันนี้สีม่วงๆอะไรคะ ครูอะไรคะคุณครูอะไรคะ ครูอ้นคุณครูอ้นมีอาชีพเป็นอะไรคะ มีอาชีพเป็นลิง ไม่ใช่สีม่วงไม่ได้เป็นลิงลูกเป็นอะไรคะ อ้าวไหนใครอยากเป็นคุณครูยกมือ ใครอยากเป็นคุณหมอยกมือ ใครอยากเป็นตำรวจ ใครอยากเป็นทหาร ใครอยากเป็นวิศวกร ใครอยากเป็นเศรษฐี <laughs> คุณครูยกสองมือเลยอึ๊บ เอามือลงค่ะ เราจะเข้าสู่พิธีเปิดแล้ว ใครนั่งลงคนนั้นได้ขนมคุณครูสถานเดชเตรียมขนมแล้ว หันหน้ามาหันหน้ามา ห้องไหนเรียบร้อยห้องนั้นแสดงก่อน วันนี้มีการแสดงกี่รายการคะ 30 รายการช่วงแรกคุณครูจะอัดแน่นเอียดความสนุกตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.3 แล้วต่อด้วยป.4 ถึงป.6 นะคะ วันนี้เราจะบุฟเฟ่กินตลอดงานนะคะ อ้าวข้าวต้มมัด เราจะเข้าสู่พิธีการแล้วนะคะ
ลมจัดไง ลมพัดจัดเลย
ตอนนี้ ทุกคนเงียบค่ะ ขนมจีบขนมจีบขนมจีบซาลาเปาซาลาเปาซาลาเปาขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะข้าวต้มมัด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  อมมะนาวอุ๊บ อ้าวเดี๋ยวตรงนี้ได้ขนมก่อน แหมตรงนั้นไม่ได้ขนมไม่เงียบเงียบ นะคะ ตอนนี้เวลานะคะก็ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะคะ 9:19 น.นะคะ เรียนท่านผู้อำนวยการนะคะ ท่านกรพัฒน์ไหนมั่น ท่านรองผู้อำนวยการ ท่านคณะกรรมการสถานศึกษานะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะดิฉันนะคะคุณครูกรุณาอินทรจิตนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงแรกนะคะ วันนี้เป็นกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 คำขวัญวันเด็กมีว่าอะไรคะนักเรียน
ป.3 นับหนึ่งบอกผมอยากไปสอนป.2
เอาใหม่พร้อมคุณครู 1 2 3 ทุกโอกาสคือการ พร้อมปรับตัวสู่ ค่ะในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้อำนวยการกรพัฒน์ไหนมั่นนะคะ ท่านประธานในพิธีนะคะ ขึ้นสู่ด้านบนเพื่อกล่าวเปิดงานนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ห้องพิเศษมันจะส่งเสริม แม่นครับเข้าถ้าเด็กเก่งเข้าป.3 ป.4 เข้าได้ ห้องพิเศษเข้าเปลี่ยนเป็นห้องพิเศษเลยก็ได้เทอมหน้า
ค่ะและขอเรียนเชิญนะคะ ท่านรองสุวรีนะคะขอเรียนนะคะท่าน ประธานจัดงานนะคะกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ตอนนี้ก็ทำอะไร
เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมลองขอเวลาแค่1 นาทีเพื่อพิธีเปิดจะได้ศักดิ์สิทธิ์ ทำตามลอง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เอาใหม่เอาใหม่ 1 2 3ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา หลับตาค่ะ แล้วก็เงียบ1 นาที หลับตาค่ะ1 2 3
เอาเงียบๆลูก
ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วงด้วยวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปี เป็นวันที่คณะรัฐมนตรีประกาศยอมรับความสำคัญของวันเด็ก ด้วยการให้จัดงานวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 11 มกราคม 2568 โรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง มีนโยบายต้องการจัดกิจกรรมส่งเสริมและให้กำลังใจเด็กและเยาวชน ที่จะเป็นพลังอันสำคัญยิ่งของชาติ ได้มีความสุข ได้รับความบันเทิง สนุกสนานตามวัยของเด็ก และสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ตามจุดเลี้ยวของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในทศวรรษที่ 2 จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ขึ้น ในวันศุกร์ที่ 10 มกราคม โดยจัดให้มีดนตรี มีกิจกรรมการตอบปัญหาและการละเล่นเกม การแสดงของนักเรียน การร้องเพลง และแจกรางวัล ซึ่งในปีนี้ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง คณะครู ผู้ปกครองนักเรียน ร้านค้าและชุมชนในเขตบริการ โรงเรียนอนุบาลบ้านม่วงได้เป็นอย่างดียิ่ง บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว จึงขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดงานท้องถิ่นสอนวันเด็กแห่งชาติ ปี 2568 ของนายกรัฐมนตรีต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เอานั่งลงสินั่งลงสิได้อันนี้คือดื่ม
นั่งลงนั่งลง
เรียนท่านคุณพ่อทักทโส ปฏิบัติหน้าที่ แทนประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง และคณะกรรมการทุกท่าน คณะครู แล้วก็สวัสดีครับผู้ปกครอง นักเรียน 861 คน คือจำนวนนักเรียนในโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วงในปีนี้ ก่อนอื่นก็อยากจะกล่าวว่าขอบคุณทุกท่าน นะครับที่สละเวลาในการมาให้กำลังใจ ลูกๆนักเรียน มาให้กำลังใจคุณครู แล้วก็มาเสริมแรงในการที่จะทำให้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งก็ต้องเข้าใจว่า ในทุกๆปี นะครับทางโรงเรียนจะต้องจัดกิจกรรมวันเด็ก ก่อนวันเด็กจริง ซึ่งวันเด็กจริงๆของประเทศไทยเราก็คือวันเสาร์ที่2นะครับของพุทธศักราชใหม่ โรงเรียนจะได้จัดในวันศุกร์เพื่อที่จะให้ผู้ปกครองได้นำนักเรียนบุตรหลานได้ไปร่วมงานในหลากหลายสถานที่ที่จัดขึ้นในวันเด็กแห่งชาติจริงๆนะครับก็อยากจะนำเรียนกับทุกท่านว่า ด้วยภารกิจของโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง ได้มีกิจกรรมที่เราให้ความสำคัญ
กินขนมก่อน
กับ การเรียนรู้ และก็หนึ่งในกิจกรรมการแสดงออก ซึ่งวันนี้ทราบว่า มีรายการกิจกรรม ที่วันเด็กแห่งชาติ ได้เป็นเวทีให้ลูกๆเราได้แสดงออก
ขยะไว้เอา
ตามนโยบายของทางรัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรี เพราะการเรียนรู้ ก็คือโอกาสแห่งการพัฒนาตัวเองของนักเรียน เพราะฉะนั้นเวทีจะเป็นเวทีไหนก็แล้วแต่ รวมทั้ง 30 กิจกรรมอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ของลูกๆเรา และก็ทางโรงเรียนก็จะได้ นำกิจกรรม ที่หลากหลายตลอดไปนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะครับ ขอเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ โรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้อำนวยการด้วยค่ะนะคะ ขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการนะคะท่านผู้อำนวยการคะขออยู่ก่อนนะคะท่านมีความรู้ได้แจกทุนการศึกษาต่อเลยค่ะ